โอ้ฉันได้พิซซ่าเล็กนิดเดียวเอง ส่วนฉันมีขนาดพิซซ่าทั่วไปหอมน่ากิน สาวๆดูนี่สิพิซซ่าถาดใหญ่มาก ฉันจะกินยังไงดีนะ งั้นก็มาเริ่มกันเลยใช่ฉันสามารถจัดการกับพิซซ่าได้เร็วมากเลย แถมฉันจะไม่เลอะด้วยนะ พิซซ่าขนาดกัดแค่คำสองคำก็หมดแล้วหมดแล้วล่ะเอาเลย โอ้ใช่ ฉันเห็นแล้วว่าเธอนั้นก็ไรออกเลย ตอนนี้ฉันจะตัดมัน แต่ไม่ได้ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะมันน่าเบื่อเกินไปฉันต้องการตัดพิซซ่าเป็นเกลียว ใครเคยกินแบบนี้บ้างคอยดูนะ แน่นอนว่าไม่มันคือวิธีของฉันเอง และนี่คือการกินพิซซ่าที่เร็วมาก ไม่ต้องกินรูปสามเหลี่ยมอีกต่อไปแล้วละเห็นไหม พิซซ่าหายไปต่อหน้าต่อตาเลยแนนซี่เริ่ม โอ้ตาฉันแล้วเหรอ ฉันก็มีที่กินของตัวเองเหมือนกันใช้พิซซ่าทุกแผ่นมาซ้อนกันแบบนี้ จากนั้นฉันก็ได้ได้เค้กพิซซ่า พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็สามารถลองและเพลิดเพลินกับรสชาติได้แล้ว สาวๆนี่มันดีมากเลยล่ะแต่ฉันคนเดียวก็ใช้เวลากินนานหน่อยนะ จิ๋วฉันมีไอเดียแล้ว แนนซี่เร็วเข้าเธอทำได้แนนซี่ เธอทำได้แนนซี่อย่ายอมแพ้สู้ๆเร็วเข้าเร็วเข้า ใช่ฉันทำได้ฉันเป็นนักสู้ฉันกินหมดแน่ เย้ฉันทำได้แล้วเย้จิ๋วเธอเก่งมากเลยแนนซี่เธอทำได้ดีมาก โอ้ได้อันน้อยอีกแล้วอ่ะ ส่วนฉันมีจุ๊บจุ๊บอันใหญ่ งูใช่ดูของฉันก่อนสินี่มันใหญ่กว่าอีกนะ จิ๋วเธอกำลังรออะไรอยู่ล่ะ นี่มันจะประจุบหน่อยมากเลย แต่ก็ช่างเถอะ ถึงจะเล็กแต่ก็ยังอร่อยอยู่ดีแหละฉันกินอย่างเร็วที่สุดเลย แนนซี่ดูสิจิ๋วกำลังกินไม้เปล่าล่ะ เน่พวกเธอหัวเราะอะไรกันนะ โอ้หมดแล้วเหรอ เร็วจังเลยฉันเพิ่งเริ่มกินเองนะ งั้นก็แนนซี่ตาเธอแล้วโอ้ฉันเป็นคนต่อไปจะหมดยังไงนะ เจ้าเร็วมากง่ายด้วย โอ้โทษทีนะแอนนี่ฉันไม่ได้ตั้งใจ งั้นก็ถึงไหนแล้วนะ อืมอร่อยจังเลย สงสัยจังว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว อะไรนะแก้วเหรอ อ๋อใช่แล้วฉันแค่ต้องเพิ่มประกายเล็กน้อย สาวๆมันกำลังจะร้อนขึ้นแล้ว และแน่นอนจะว่าจะอันใหญ่ของฉันกลายเป็นเครื่องดื่มแสนหวาน มาลองกัน จุ๊บๆในรูปของเหลวก็อร่อยกว่าเดิมอีกนะเนี่ย เซ็งจังหมดเร็วมาก แนนซี่ระวังหน่อยสิ นั่งข้างๆเธอเนี่ยเป็นอันตรายต่อชีวิตฉันจริงๆเลย เลิกพูดได้แล้วนะแอนนี่กินจุ๊บจับของเธอดีกว่า จริงด้วยใช่แล้วฉันจะลองเดี๋ยวนี้ โอ้มันหนักมากเลยอะ สาวๆฉันยังไม่ไหวอะช่วยฉันด้วย ดึงดึง โอ้ฉันเหนื่อยแล้วถ้ากินแบบใหญ่ๆไม่ได้ หรือจะ โอ้นึกออกแล้วโค้ดของฉัน มาเลยสาวๆระวังนะ ตอนนี้จุ๊บจุ๊บสวยแล้วล่ะ ทุบอีกสองสามครั้งมันต้องแตกแน่นอน อีกนิดเดียวจะได้ลองแก่แล้ว โอ้เย่จุ๊บจิ๊บที่แตกแล้วเหมือนคริสตัลเลยไม่มีใครต้านทานโค้ดของฉันได้ได้เวลาลองแล้ว เอาล่ะ อืมอร่อยมากเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้มากกว่านี้และมากกว่านี้ โอ้เหลืออีกไม่เยอะแล้วล่ะแต่ฉันจะกินให้หมดเลย เอาไม่จริงฉันได้ขวดโค้กเล็กที่สุดในโลกเลยอะ และในที่สุดฉันก็ได้ขนาดทั่วไปแล้ว มันเหมาะกับฉันมากเลย ดูนี่สิมันคือโค้กขวดใหญ่ล่ะ โอ้แนนซี่นั่นขวดงั้นเหรอทำไมเล็กจังเลย อย่าไปฟังแอนนี่นะแกหวานที่สุดในโลกแล้ว และอร่อยที่สุดแน่นอนฉันเชื่อใจ อร่อยจัง ฉันอยากกินมากกว่านี้อะอะไรอะหมดแล้วเหรอ
Okay.
ไม่ต้องห่วงนะแนนซี่ฉันรับไม้ต่อเอง ตอนนี้ฉันจะลองโคคาโคล่าเจลลี่มันทั้งหวานและก็อร่อยมากเลยโอ้ใช่ดีจังเลย จิวน่ากินจังเลย โอ้ยังมีหลุดก้นขวดด้วยอะ มันเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดเลยนะแต่ออกมาไม่ได้นะสิ เออ เอ๊ะ นิ้วของฉันติดอะ ทำยังไงดี
Okay.
เดี๋ยวฉันช่วยเองเพื่อนรักออกสิออก มันไม่ออกอะทำไงดีนะสิไม่เป็นไรง่ายมากเราแค่ต้องการน้ำมัน เอานิ้วมาให้ฉัน แล้วฉันจะช่วยเธอเอง แบบนี้แหละ ตอนนี้เธอก็ดึงออกได้แล้ว เห็นไหมง่ายเหมือนปอกกล้วยเจ๋งเลย แอนนี่ลุยต่อเลย ได้เลยเปิด โอ๊ยหนักจังเลยอะ ทำไมมาถึงหนักขนาดนี้นะ แต่ว่ามันอร่อยสุดๆไปเลย สาวๆไม่ต้องอิจฉานะแต่มันวิเศษมาก แอนนี่เธอสกปรกไปหมดแล้ว เธอพูดอะไรนะ โอ้ฉันหวานไปทั้งตัวเลย โอ้อีกแล้วฉันได้เล็กที่สุดอีกแล้ว ส่วนนี้กำลังพอดีกับฉันเลยเย้ สาวๆส่วนฉันได้ช็อกโกแลตอันยักษ์ล่ะดูสิมันใหญ่แค่ไหน โอ้นึกออกแล้วสำหรับช็อกโกแลตเล็กๆก็ครัวเล็กๆไงล่ะ ฉันต้องกินช็อกโกแลตนี้อย่างพิถีพิถัน ฉันต้องใช้หม้อเล็กๆแล้วก็วางบนเตา ใส่ช็อกโกแลตจิ๋วลงไปในหม้อเลย แล้วก็อย่าลืมนมจิ๋วด้วย ใส่ลงไปในหม้อด้วยเปิดไฟแล้วก็รอ มันละลายออกมาเป็นช็อกโกแลตร้อนเลยล่ะจากนั้นก็เทลงในแก้วเล็กๆโอ้น่ารักจนไม่กล้าลองเลย แต่ยังไงก็ต้องลอง อร่อยมากงานเลี้ยงน้ำชาของฉันจบแล้วล่ะใครจะเป็นคนต่อไปล่ะ เอาเลยโอ้ฉันเอง งั้นก็มาปลดปล่อยช็อกโกแลตจากห่อกันเลยแล้วก็กัด วิธีไหนจะดีไปกว่านี้ล่ะ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว มองอะไรกันเหรอก็ฉันไม่ได้กินช็อกโกแลตมาตั้งนานแล้วนี่คิดถึงนะ งั้นก็ ฉันจะกินช็อกโกแลตแท่งนี้ยังไงดีนะ คิดออกแล้วสาวๆตั้งใจดูนะ เพราะไม่มีกระดาษห่อมันดูสวยกว่าเดิมซะอีกงั้นก็มาเริ่มกันเลย ฉันจะรวบรวมกำลังทั้งหมดที่ฉันมีเพื่อบดขยี้ช็อกโกแลตก้อนนี้เลยล่ะ แนนซี่เธอดูเหมือนเดอะฮักเลย ฉันเป็นคนแข็งแรงนะ งั้นตอนนี้ฉันสร้างบ้านกัน แบบนี้เลยตอนนี้ออกมาเป็นบ้านช็อกโกแลตงั้นก็ถึงเวลาชิมกันแล้ว โอ้อร่อยจังเลย อืมฉันมีไอเดียแล้ว ดูสิฉันอยู่ในกระท่อม และหลังคาก็หมดประโยชน์แล้วล่ะ สาวๆอย่ามองฉันแบบนั้นสินี่คือช็อกโกแลตของฉันฉันจะกินให้หมด โอ้กำแพงมันหนักมากเลย แล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะ แน่นอนอร่อยอยู่แล้ว เหลือไม่เยอะแล้ว ฉันเกือบจะกินหมดแล้วชิ้นสุดท้าย แล้วก็เรียบร้อย เย้ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้วโอริโอยักษ์ของฉัน ว้าวโชคดีจริงๆด้วยแต่เราไม่อะ ฉันได้คุกกี้ที่เล็กที่สุดเลยคงใช้เวลาไม่นานแน่นอน แต่ก่อนอื่นต้องจุ่มนมก่อนตอนนี้ก็ลองได้ โอ้อร่อยจังเลย โอ้ยังมีนมเหลืออยู่ด้วยฉันจะดื่มมันด้วยนะ สาวๆเพื่อความงามของเรา โอ้นมเยอะจริงๆด้วยแต่หยุดไม่ได้แล้วอร่อยจัง มองอะไรเหรอใครต่อละ แนนซี่เร็วเข้าโอ้ใช่แล้ว ตอนนี้ก็ฉัน อืมหอมจังเลย อร่อยมาก แล้วไงต่อกัปตันโอริโอกำลังเดินทางไปแล้วกับชายฝั่งน้ำนม เอาไม่นะกัปตันโอริโอจมหายลงไปในมหาสมุทรน้ำนมแล้วจะหาทางให้เจอ เน่ โอริโอทำไมมันอยู่ตรงนั้นล่ะ โอ้กัปตันโอริโออยู่นี่แล้ว ยังไงฉันก็จะกินมันอยู่ดี แกไม่สามารถหนีจากฉันได้แนนซี่ที่หิวหาย ฉันกินหมดแล้ว จิ๋วเหลือแค่เธอ ใช่ แต่นมแก้วเหลือเกินไปไหมอะ
All right, all right, all right.
โอ้ มันเป็นไปไม่ได้อะจิ๋วนมมันแก้วเหลือเกินไปไหม ไม่เป็นไร ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันก็แค่เทนมลงไปบนโอรีโอ แบบนี้แหละ ตอนนี้ก็ลองได้ โอ้ใช่ สดสาวมันอร่อยมากเลย ถึงจะไม่มีนมก็เถอะนะ ส่วนที่อร่อยที่สุดก็อยู่ข้างในไง แอนนี่ถือให้หน่อยสิ
Okay.
โอ้ เห็นไหมมันอร่อยจังเลย อ๋อ ขอบคุณนะ ฉันชอบจังเลยโอริโอ หยุดตัวเองไม่ได้แล้วล่ะ โอ้ ดูเหมือนจะหมดแล้วล่ะ เออ มีเยลลี่ลูกตากี่อันเนี่ย ทำไมเยอะมากเลย ส่วนฉันได้แค่ลูกตาเดียวเอง แล้วมันไม่ตลกสักนิด มันไม่ตลกเลยนะ เอานี่ไป ถึงมันจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยสุดๆ ฉันว่ามีล่าอารมณ์ไม่ดีละ ฉันว่าการแกล้งของฉันทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น หวังว่ามันดูไม่โหดร้ายเกินไปนะสำหรับเธอ แต่ฉันว่ามันตลกเป็นบ้าเลย เมล่า ดูสิว่าฉันทำอะไรลงไป มันเจ็บมาก ตาของฉัน มันหลุดออกมาแล้ว อะไรกัน โอ้ยตาย มันสยองสุดๆ เอามันออกไปจากฉัน พวกเธอทำอะไรกัน อ๋อฉันหายใจไม่ออก เมล่า เธอเพิ่งทำให้จูลี่ติดคอ เธอหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ยยัง นี่มันอร่อยจังเลย อ๋อ แต่ลูกตามาจากไหนกัน น่าขยะแขยงสุดๆเลย หลังจากการแกล้งบ้าๆการกินลูกเยลลี่อร่อยๆก็จะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ
Okay.
เห็นด้วย ฉันก็อยากกินขนมของฉันแล้ว ดูสิว่าลูกตาของฉันใหญ่แค่ไหน อเล็กซ์ นายรออะไรอยู่ล่ะ เดี๋ยวจะให้ฉันกินของนายแทน ไม่ล่ะ ฉันจัดการของฉันได้ ทำไมไม่แบ่งให้ฉันบ้างล่ะ งั้นแบ่งให้ฉันด้วยนะ เราเป็นเพื่อนกัน สาวๆไม่ต้องพยายามหรอก ฉันจะไม่ให้ใครอะไรทั้งนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเห็นทุกอย่างรอบตัวเลย อาอเล็กซ์หลายตา ทำไมทุกคนถึงได้ขนมเยอะจัง แต่ฉันได้ช็อกโกแลตทวิกส์แค่อันเดียวเอง หวังว่าอย่างน้อยมันต้องอร่อยมากๆ เออ ฉันไม่ใช่ถังขยะนะเลิกทิ้งใส่ฉันได้แล้ว เธอคร่ำครวญอะไรนักหนา เธอทำตัวเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆไม่ได้ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่จะแบ่งช็อกโกแลตเป็นหลายๆชิ้น เลื่อยไฟฟ้าจะช่วยฉันได้ หวังว่าอเล็กซ์จะไม่ร้องไห้อีกนะ เอานี่ไปทวิกซ์อย่าตัดพวกเราได้เลื่อยไฟฟ้านะ พวกเธอไม่จำเป็นเลื่อยไฟฟ้าสำหรับช็อกโกแลตเท่านั้น นี่มันน่ากินมากเลย โอ้ให้ตาย นี่มันคือทวิกซ์ที่อร่อยที่สุดเลย ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อออกก่อน ตอนนี้ก็เริ่มกินได้ ดีจัง ดีมากๆเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่าง เธอรู้ไหมว่าช็อกโกแลตควรกินคู่กับอะไร นมยังไงล่ะ เออทำไมทุกอย่างถึงมาโดนหน้าฉันตลอดเลย ฉันรู้แล้วมันต้องอร่อยสุดๆ ช็อกโกแลตทวิสกับนม สวรรค์ของคนชอบกินช็อกโกแลตเลย นี่แหละลงตัวสุดๆ นมกับช็อกโกแลต ฉันไม่อยากให้ช็อกโกแลตหมดเลย แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ อเล็กซ์ เธอน่าจะเริ่มกินได้แล้วนะ
Okay.
ฉันเพิ่งนึกอะไรดีๆออก แน่นอน ว่าช็อกโกแลตเฉยๆมันก็อร่อย แต่มันน่าเบื่อเกินไป มาสร้างตึกสูงๆกันเถอะ มันเจ๋งกว่าเยอะเลย นูเทลล่าจะเป็นกาวที่เยี่ยมไปเลย ว้าว อเล็กซ์ เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอสร้างตึกได้ แน่นอน ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ฉันหวังว่าตึกมันจะทำลายสถิติอะไรสักอย่างนะ ฉันอยากให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับมัน
Oh!
แต่มันน่ากินมากเลย เรามากินกันดีกว่า เออเออพวกเธอทำอะไรนะตึกกำลังสั่นเธอทำมันล้มแล้ว เออ อเล็กซ์ พวกเราขอโทษนะ แต่ช็อกโกแลตมันอร่อยเกินห้ามใจ ไม่เป็นไร หมวกกันน็อกช่วยฉันได้ แต่ก็ช่างตึกมันเถอะ
Oh.
ว้าว มันฝรั่งทอดกรอบมาเป็นภูเขาเลย และทั้งหมดนี้เป็นของฉัน ใช่เธอได้เยอะมาก แต่ฉันได้แค่อันเล็กกระจิดเดียวเอง ฉันแทบจะมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำ แต่ถ้ามีแว่นขยายน่าจะช่วยได้
Nice.
จ จริงๆมันดูน่ากินมากเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ เรามาทดสอบดูกันเถอะ อร่อย แต่มันเล็กแบบเล็กมากๆเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันกำลังหิวพอดี
Oh.
ใครเขาปิดกระป๋องกันแบบนี้นะ ไม่มีใครเปิดได้แน่ๆถ้าไม่มีตัวช่วยพิเศษแบบนี้ ตอนนี้ก็เปิดได้แล้ว ฉันจะแสดงให้ทุกคนดู และพวกเธอจะได้เรียนรู้วิธีกินมัน งับ อร่อย เออเออเออ ใช่ มันฝรั่งทอดกรอบพวกนี้มันล่อตาล่อใจสุดๆเลย และในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ย้ำย้ำ โอ๊ย หยุดนะ มันเจ็บ โทษที แต่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ขนมพวกนี้มันดีมาก หยุด และหมวกกันน็อกจะช่วยฉันได้ ฉันแทบไม่รู้สึกอะไรเลย และฉันจะสอนบทเรียนให้เธอได้รู้ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ถล่มตึกมันฝรั่งทอดกรอบด้วยรสนี้ มันอร่อย แต่มันหนักมากเลย ไม่เอาบรอกโคลี เม็ดประหลาดประหลาดนี่คืออะไร และรสชาติมันก็ ชวนอ้วกสุดๆ แต่ฉันว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไงกับมันดี ถ้าฉันปลูกมันและดูแลมัน มันก็จะงอกมาเป็นอะไรอร่อยๆ เธอปลูกแต่พวกเราทรมาน เลิกคำควรนะ แล้วนานแค่ไหนที่ฉันต้องรอให้มันโตนะ โตสักทีสิ โต แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ ถึงเวลาที่เธอต้องจัดการกับบรอกโคลีของเธอแล้ว กลิ่นเหม็นเขียวของมันทำให้ฉันอยากอ้วก เอ่อ เหมือนมีใบหญ้าอยู่ในปากของฉันเลย ในปากของฉัน กลิ่นมันแย่สุดๆ ฉันต้องดื่มอะไรสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ฉันแค่ต้องการน้ำให้ต้นไม้ของฉัน โอ้พวกเธอมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น มันกำลังสั่น หวังว่ามันปลอดภัยนะ ฮะจูลี่ เธอปลูกบรอกโคลีให้ตัวเอง ใช่ มันงอกออกมาแล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็ต้องกินมัน เอาให้ตาย ไม่จริง เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ไม่ ไม่เลย เหม็นเขียวสุดๆ แล้วก็หยุดหัวเราะได้แล้ว มิล่าตาเธอแล้ว ไม่ ฉันไม่อยากกินบรอกโคลีอันมหึมานี่ บางทีก็แค่เอามันทิ้งไปสิ ดูนั่นสิมิกกี้เมาส์ ไหน พวกเธอนี่เซ่อจริงๆ ตอนนี้เราต้องรีบโยนบรอกโคลีทิ้งไป
Oh.
หยุด เธอคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดเหรอ ไม่หรอก ฉันจะรับบรอกโคลีทั้งหมดไว้ ฉันกินหมดแล้ว และนี่คือส่วนที่เธอโยนทิ้งไป ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก เพื่อนไม่โกงกันหรอก ดังนั้นกินให้อร่อยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไงทุกคน ในที่สุดเราก็กำลังจะเริ่ม challenge กันแล้ว และฉันก็ดวงโหดตั้งแต่แรก ฉันได้หมากฝรั่งห่อเดียวเอง และฉันได้มากกว่าเธอ ส่วนฉันได้ทั้งกองเลย อเล็กเธอนี่ไม่มีดวงจริงๆนะ แต่เธอจะได้เป็นคนแรกที่ได้กินหมากฝรั่งนะ อย่างน้อยก็ยังดี ฉันชอบหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า โดยเฉพาะรส bubble gum นี่เธอกำลังทำอะไรนะ
Awesome!
หมากฝรั่งเป็นของเธอนะ แต่ฉันต้องเป็นคนเก็บขยะงั้นเหรอ เอานี่ไปซะ โอ้ไม่นะ เลิกบ่นได้แล้วดูลูกโป่งที่ฉันกำลังจะเป่าก่อนสิ ฉันจะโชว์วิธีการกินหมากฝรั่งสุดเจ๋งให้พวกเธอดู พวกเธอรู้หรือเปล่าว่าเธอสามารถเล่นกับลูกโป่งแบบนี้ได้นะ แต่ต้องเป็นมือโปรเท่านั้นที่จะทำได้ ว้าว นั่นเยี่ยมไปเลยอเล็ก เธอทำได้ดีมาก แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว แต่ก่อนอื่นฉันต้องเอากระดาษห่อออกก่อน และฉันก็มีทริคดีๆที่จะช่วยฉันได้ ว้าว เยี่ยมไปเลย และตอนนี้ก็ถึงเวลากินพวกมันแล้ว เปิดใช้งานเครื่องดูดหมากฝรั่ง ว้าว และตอนนี้ก็มาดูกันว่าลูกโป่งจะใหญ่ขนาดไหน ฉันไม่ยอมปล่อยให้เธอทำลูกโป่งใหญ่กว่าฉันแน่นอน
Oh, oh no!
ให้ตายเธอทำอะไรลงไป เธอไม่ได้ทำแค่ลูกโป่งของฉันแตกนะ เธอยังทำเค้กของฉันหายไปด้วย แล้วฉันจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย ก็เอามันกลับมาแปะที่เดิมสิ ก็ได้ ฉันแค่ตกใจไปหน่อย มิลาถึงตาเธอกินหมากฝรั่งแล้ว ในที่สุด เพื่อจะเอากระดาษออกก่อน ฉันต้องเตรียมเครื่องมือพิเศษออกมา ได้ผลดีเยี่ยม และตอนนี้เธอก็จะกินได้หมดเลย พวกเธอพร้อมจะเห็นลูกโป่งของจริงหรือยัง งั้นมาเริ่มกันเลย มิลาหยุดนะ มันใหญ่เกินไป แล้วเราจะทำยังไงกันดี เราจะเธอกลับมาบนโลกได้ยังไง ฉันมีความคิดแล้ว เราต้องทำลูกโป่งให้แตกด้วยที่ยิงหนังสติ๊กนี้ อเล็กซ์ยิงเลย
Okay.
ทำไมเป็นฉัน ไม่งั้นมิลาคงบินไปนอกโลกแน่ ไม่ได้เรื่องเลย ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองตลอด ริต้าทำได้ดีมาก เธอล่วงลงมาแล้ว ฉันเพิ่งคิดไปว่าต้องเป็นเพื่อนกับนกซะแล้ว ฉันดีใจมากๆที่ได้เจอเธออีกครั้งนะ
Oh no!
อืมฉันได้ผลทับทิมแค่เดียวเอง และฉันมีเต็มไปหมดเลย เป็นสิบผลเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ใช่แล้วดูกองผลไม้ของฉันก่อนสิ ของฉันอร่อยกว่ามิล่าเธอกินก่อนเลย
Okay.
เย้ ฉันชอบทับทิมมากๆเลย ดูเม็ดเล็กน่ากินข้างในก่อนสิ ก็จริงที่มันกินไม่ค่อยสะดวก แต่ฉันมีที่หนีบเป็นตัวช่วยในการกินมันล่ะ อร่อยและสะดวกสุดๆ และมือก็ไม่ต้องเลอะด้วย แต่มันคงจะดีกว่านะ ถ้าฉันเอาเม็ดทับทิมมาวางไว้บนจาน และกินภายในครั้งเดียว แบบนี้สิยิ่งอร่อยขึ้นหนึ่งร้อยเม็ดเป๊ะเลย นี่มันเจ๋งสุดๆ นั่นก็หมายความว่าฉันจะได้ลิ้มรสชาติแสนอร่อยเป็นร้อยเท่า ถึงฉันจะได้ทับทิมแค่ผลเดียวแต่ฉันมีความสุขมากเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว
Okay.
ก่อนอื่นเราต้องหาอันที่อร่อยที่สุด การผ่าทับทิมอาจจะง่าย แต่การบีบมันให้แตกด้วยมือเปล่านี่สิอ๋อแย่จังอเล็กซ์ ตอนนี้เธอดูเหมือนคนบ้าสุดๆ การเป็นคนบ้ามันไม่อร่อยเหมือนการกินทับทิมนี่สิ อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ อเล็กซ์เสียสติไปแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ฉันก็แค่กินทับทิมแสนอร่อยหมดแล้ว บางทีวิต้าเธออาจจะเป็นแบบเดียวกับฉันก็ได้ เพราะงั้นเลิกเสียเวลาดีกว่า ใช่เลย ถึงเวลาของฉันแล้ว มิล่าฉันขอมีดหน่อยสิ เอาไปเลย
Awesome!
แค่กินทับทิมธรรมดาธรรมดามันน่าเบื่อเกินไป แต่ถ้าคั้นเป็นน้ำผลไม้ น่าสนุกสุดๆเลย ดูสิ ฉันมีเครื่องคั้นผลไม้ด้วย ว้าว เครื่องใหญ่จัง เครื่องใหญ่สำหรับผลไม้ทับทิมใหญ่ๆ และยังได้ทับทิมออกมาเยอะด้วย มีเท่าไหร่บีบให้หมดเลย ฉันจะได้มีน้ำทับทิมเยอะๆ ดูน้ำคั้นนี้สิ มันกำลังอ้อนวอนให้ฉันดื่มมัน
Awesome!
โอ้เปรี้ยวไม่เบานะ แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันชอบมันอยู่ดี เออมันอร่อยไหมล่ะ อร่อยสุดๆ วีต้ามีน้ำผลไม้ติดบนหน้าเธอน่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันเช็ดมันออกได้ง่ายๆเลย อืม ให้ตายสิ ฉันได้โค้กแค่กระป๋องเดียวเอง ฉันได้มากกว่า ดูสิว่ามิล่ามีกี่กระป๋องกันนะ ใช่ ดูสิ ฉันได้โค้กมาเป็นตึกเลย
Okay.
งั้นฉันขอดื่มก่อนแล้วกันนะ อย่างน้อยฉันก็มีโชคอยู่บ้าง โค้กไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย และหลังจากดื่มมันก็มีเสียงท้องร้องอยู่เสมอ ฉันคิดว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว จะดื่มโค้กทุกกระป๋องพร้อมกันเลย
Awesome!
ก่อนอื่นฉันต้องเปิดมัน จากนั้นฉันก็ต้องการหลอดพิเศษที่ฉันเพิ่งสร้างขึ้นมา นั่นเป็นความคิดที่ดีมาก โค้กนี่มันอร่อยสุดๆไปเลย โอ้ฉันว่ามีอะไรบางอย่างออกมาแล้วล่ะ นั่นเป็นเสียงคำรามที่น่าเกรงขามสุดๆเลย เธอคิดว่าไงล่ะ ก็ฉันเป็นผู้ชายนะ แต่ฉันชอบเป๊ปซี่มากกว่า และฉันก็ได้มากระป๋องหนึ่งด้วย เจ๋งไปเลย เพื่ออะไรน่ะ เดี๋ยวมันก็หล่น แล้วไง ก็ปล่อยมันพังลงมาสิ จากนั้นฉันก็ไม่ต้องเอื้อมแล้ว ฉันว่าฉันคงดื่มโค้กทุกกระป๋องได้ภายในครั้งเดียวสบายเลย เราเชื่อในตัวเธอ ฉันไม่ทำให้พวกเธอผิดหวังแน่นอน โอ้โห เธอดื่มมันจริงๆ แค่อย่าทิ้งขยะใส่เราก็พอ ใช่เลย มันเป็นกระป๋องนะ มันเจ็บสุดๆตอนโดนกระป๋องฟาดหน้า โทษที ฉันหยุดไม่ได้แล้ว
Uh-oh!
มิล่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอน่ะ เธอเห็นพุงตัวเองหรือยัง เห็นแล้ว มันก็แค่แก๊ส อ้าใครก็ได้ช่วยที นี่มันสถานการณ์ฉุกเฉิน
Uh-oh!
มิราเลอหนักมาก เออ ไม่เอาแล้วนะมิลาไม่เอาโค้กแล้ว อ่าฉันไม่เอาแล้ว ฉันดื่มมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วล่ะ